สวัสดีค่ะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดวงชะตาของคุณในช่วงเดือนตุลาคมนี้นั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่ผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้ด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใคร เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันอาจจะตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงบ้างนะคะ ก็เอาเป็นว่าคุณดูคลิปนี้เอาไว้สำหรับอ้างอิงการใช้ชีวิตบางส่วน แต่ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตนะคะ เอาละเดี๋ยวเราจะเปิดไพ่12 ใบกันเพื่อดูดวงชะตาในเดือนนี้ หนุมาน ขออนุญาตขยับกล้อง โอเค รจนากับสังทอง ท้าวทศรถ พระนารายณ์บรรทมสินธุ์ พระนางสีดา พญายมราช เทพบุตรยุติธรรม พระราหู ทศกัณฐ์ออกรบ พระเพลิง พระนางเบญจกัลยาณี และไพ่ใบสุดท้ายนะคะ คือพระเทวฤาษี ขออนุญาตค่ะ โอเค <laughs> สำหรับเดือนนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงมากนะ สำหรับชาวราศีเมษนะคะ หนักหน่วงในที่นี้เนี่ยนะคะ คือแบบว่าเกิดขึ้นหลายสิ่งหลายอย่างกับคุณนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ย มันเป็นช่วงเดือนที่คุณนั้นเนี่ยจะต้องแบบว่าแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า เอาให้แบบว่ามันรอด แล้วก็มันผ่านไปได้ คุณจะต้องมีการแบบว่าวิ่งเต้นในเรื่องของการทำมาหากิน วิ่งเต้นในเรื่องของการใช้ชีวิตค่อนข้างวุ่นวายมากพอสมควรทีเดียว แต่ด้วยเหตุเพราะว่าคุณนั้นเนี่ยมีไหวพริบและก็สติปัญญามันเลยทำให้คุณสามารถที่จะแก้ผ้าเอาหน้ารอดไปได้ แต่ใดๆก็ตามแต่นะคะ ถึงมันจะรอดไปได้เนี่ยค่ะ คือมันก็บังเกิดความเครียดหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นกับคุณ ปวดหัว เป็นไมเกรนอะไรต่างๆอะไรพวกนี้นะคะ คือแบบมันเรียกได้ว่าคุณจะต้องแบบทำการแก้ไขสถานการณ์แทบจะทุกวินาทีกันเลยทีเดียวนะคะ มันเลยแบบว่ามีความอลหม่าน มีความแบบร้อนรนสับสนในเรื่องของการใช้ชีวิตเป็นอย่างมากเลยค่ะ ถ้าดู โดยรวมไพ่ใบอื่นๆด้วยแล้วเนี่ยค่ะคือจะต้องบอกเลยว่ามันค่อนข้าง ไม่ว่าจะเป็นการงานของคุณเองก็ตามแต่นะคะคือไม่ต้องพูดถึงนะคะการงานตรงนี้เนี่ยค่ะมันจะมีแบบในเรื่องของปัญหาต่างๆเข้ามามากมายคืออุปสรรคเอยอะไรเอยคือเรียกได้ว่าเนี่ยมันแก้ไขปัญหาหรือว่าแบบ จากการงานอะไรพวกนี้กันเป็นรายวินาทีเลยมันทำให้เกิดความร้อนรนอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมากๆดังนั้นแล้วเนี่ยค่ะจึงเป็นเดือนที่คุณ จะต้องใช้ในเรื่องของสติปัญญาเข้ามาในเรื่องของการบริหารจัดการการงานให้ดีนะคะก็เรียกได้ว่าต้องมีสติทุกย่างก้าวกันเลยทีเดียวนะคะแบบประมาทกันไม่ได้เลยทีเดียวนะคะนอกเหนือไปจากนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่า มันมีปัญหาขัดแย้ง กันในเรื่องของการงานเนี่ยแหละมันจะรู้สึกอึดอัดค่ะทั้งบรรยากาศภายในองค์กรเอยหรือแม้แต่กระทั่งแบบว่าความสัมพันธ์ระหว่างแบบเพื่อนร่วมงานหรือกับ หัวหน้างานอะไรก็ตามแต่เนี่ยค่ะก็จะมีความแบบเครียดอยู่ในนั้นตึงเครียดอยู่ในนั้นคุยกันได้ไม่กี่คำความคิดความอ่านมันไม่ตรงกันเลยเรียกได้ว่ามันคิดกันคนละแบบไปเลยนะคะคือแบบทัศนคติมันไม่ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยนะคะคือจะบอกว่ามันไม่ใช่ว่าเป็นเพราะฝ่ายตรงข้ามที่มันไม่ได้นะแต่เพราะตัวคุณเองก็ร้อนรนวู่วามมากเกินกว่าที่จะพูดคุยกันเพื่อที่จะแบบว่ามาแบบระดมสมองเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆอะไรพวกนี้ไปให้มันแบบผ่านพ้นไปได้เอาจริงๆนะคะเดือนนี้คือคุณจะใช้ตัวเองเป็นหลักในการแบบแก้ไขปัญหางานแล้วก็ปัญหาชีวิตไม่ได้นะคะคือคุณจำเป็นที่จะต้องแบบว่าอาศัยในส่วนของความรู้ความสามารถนะคะจากผู้ที่มีประสบการณ์ทั้งหลายเข้ามาช่วยแบบฟอร์มทีมเข้ามาช่วยในการแก้ไขปัญหาร่วมด้วยช่วยกันกับคุณไม่งั้นแล้วทางรอด มันยากจริงๆซึ่งทางรอดเดียวของคุณที่มีได้นั่นก็คือเนี่ยแหละค่ะการแบบ ต้องใจเย็นอย่าผลีผลามแล้วก็อาศัยความรู้ความประสบการณ์การทำงานเป็นทีมแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในการช่วยเหลือสนับสนุนแก้ไขให้ปัญหาตรงนี้มันเสร็จสิ้นแล้วก็ลุล่วงไปได้นะคะเพราะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยค่ะคือถ้าคุณทำคนเดียวนะการพิจารณาการไตร่ตรองหรือว่าการตัดสินใจอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยค่ะมันจะผิดพลาดไปหมดเลยแล้วมันจะส่งผลกระทบทางด้านเสียซะมากกว่าซึ่งมันส่งต่อตัวคุณเองแล้วก็ส่งถึงผู้อื่นได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะอย่าตัดสินใจด้วยความใจร้อนหรือว่าความวู่วามโดยเด็ดขาดนะคะอันเนี้ย สำคัญมากจริงๆแล้วก็มันจะมีความแบบ ปัญหามันเข้ามาเยอะมันก็จะมีความที่แบบว่าคุณ ไม่อาจที่จะจัดสรรในเรื่องของแบบลำดับความสำคัญของการทำงานได้เลย มันจะแบบว่าไอ้นั่นก็จะเอาไอ้นี่ก็ต้องได้ทุกอย่างแลดูเหมือนจะสำคัญทั้งหมดเลยแม่หมออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยค่ะถ้าเกิดว่าเราใช้สติสักนิดหนึ่งอะค่ะ ค่อยๆนั่งไล่ ไปทีละอย่าง2อย่างอาจจะมีงาน2งานที่ต้องการในเวลาพร้อมๆกันโอเคไม่เป็นไรมันยังอยู่ใน level ที่คุณสามารถจะ handle ได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาทุกอย่างมายำรวมกันทำพร้อมๆกันแก้ไขปัญหาพร้อมๆกันทุกอย่างมันจะพังคลืนค่ะมันจะไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลยสักอย่างแล้วทีเนี้ยมันจะส่งผลต่อตัวคุณเองมันไม่ใช่แค่ตัวคุณนะสิมันจะส่งผลต่อ คนอื่นๆรอบข้างทั้งหมดทั้งมวลเลยค่ะมันเลยกลายเป็นว่าตีกันฉ่ำเลยทีเดียวนะคะโทษกันไปโทษกันมาอะไรแบบเนี้ยมันไม่ค่อยมีความสุขมันเป็นแบบว่าบรรยากาศแห่งความ toxic ก็แล้วกันมันทำให้แบบโอ๊ยไม่อยากจะอยู่ตรงนี้เลยอยากจะลาออกไปเสียให้พ้นๆเลยประมาณเนี้ยคิดถึงขั้นนั้นกันเลยทีเดียวแต่ถามว่าเอ๊ะมันจะสามารถไหมแม่หมอจะสามารถเริ่มต้นใหม่ในงานที่ใหม่ได้ไหมก็ต้องบอกเลยนะคะว่ายังไม่ใช่ช่วงจังหวะเหมาะในการที่จะจบจากสิ่งนี้เพื่อไปเริ่มต้นสิ่งใหม่เพราะมันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันยังคงแบบผันผวนแปรปรวนอยู่นะคะมันไม่สามารถที่จะการันตีได้ว่าการที่จะออกจากที่ณตรงจุดนี้หนีไปเพื่อที่จะไปเจอที่ใหม่ที่ดีกว่ามันไม่สามารถที่จะบอกได้เลยค่ะว่าที่ใหม่นั้นเนี่ยจะดีกว่าหรือไม่นะคะเพราะฉะนั้นแล้วขอให้อดทนเข้าไว้ใช้ชีวิตด้วยความใจเย็นนะคะอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือถ้าเกิดว่ามันเกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้นแล้วก็คุณจะถูกผู้ใหญ่ตำหนิแบบรุนแรง เนี่ยแหละรุนแรงจนถึงขั้นที่แบบว่าคุณอยากลาออกกันเลยทีเดียวแต่เหนือสิ่งอื่นใดเขาพูดตามเนื้อผ้าค่ะเขาพูดตามเนื้อผ้าในลักษณะที่แบบว่าคุณทำแบบไหนคุณได้แบบนั้นคุณได้รับความยุติธรรมเพราะฉะนั้นแล้วคุณควรที่จะต้องแบบว่าฟังเพื่อเอามาปรับปรุงแก้ไขตัวเองด้วยในส่วนหนึ่งนะคะ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือถ้า ใครก็ตามแต่นะคะในช่วงนี้นะ เราให้ระวังในเรื่องของสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ ของคนในครอบครัวที่อยู่ในบ้านเอาไว้ด้วยนะคะก็ไปหาหมอกันให้ดีนะคะเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยอาจจะแบบว่าเจอหมอที่มันไม่ถูกโรคสักนิดนึงนะคะใดๆแล้วเนี่ยก็ให้ดูแลกันให้ดีๆก็แล้วกันนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะของคุณแล้วเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยนะคะการเงินมันค่อนข้างสับสนแล้วก็แปรปรวนก็แล้วกันใช้คำนี้นะคะคือมันแบบเข้ามือซ้ายออกมือขวาคือมันแบบเข้าปุ๊บออกปั๊บเลยทันทีนะคะมันมีความไม่แน่ไม่นอนมันเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงตลอดเวลาค่ะแต่ว่าถามว่ามันส่งผล ในแง่ดีที่ทำให้คุณนั้นเนี่ยรู้จักเกี่ยวกับเรื่องของแบบควบคุมรายรับรายจ่ายมันทำให้คุณโตขึ้นในเรื่องนี้นะคะ ก็จะทำให้แบบว่าใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นเก็บออมอะไรอย่างเงี้ยในยามที่จำเป็นให้มันมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งมันมีโอกาสที่จะแบบว่าพัฒนาไปได้เรื่อยๆ จนทำให้คุณรู้ว่าในเรื่องของการบริหารจัดการการเงินของตัวเองเราเนี่ยควรที่จะต้องทำอย่างไรประหยัดแบบไหน ค่านี้จะต้องจ่ายไปเท่าไหร่ ถ้าจะลงทุนเพิ่มเติมคือจะต้องแบบแบ่งออกมาเท่าไหร่ แล้วเอาไปหมุนเวียนเท่าไหร่อะไรแบบนี้ค่ะ คุณจะจัดสรรได้ดีขึ้น แต่ประเด็นก็คือก่อนที่จะไปถึงในเรื่องของการจัดสรรได้ดีขึ้นนั้นเนี่ย เดือนนี้คุณจะได้รับบทเรียนในเรื่องนี้ก่อน ก็คือจัดสรรไม่ได้ก่อนนะคะ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยค่ะ เจอกับปัญหาตรงที่ว่าเนี่ยแหละความสวิง แล้วแบบเงินมันเข้าออก เข้ามาปุ๊บออกปั๊บอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วมันทำให้คุณแบบว่าหัวเสีย แบบ ทำไมเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีความแบบว่าโวยวายฟูมฟาย คือแบบไม่ได้ดั่งใจเลยสักอย่างอะไรแบบเนี้ย อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังด้วยเช่นเดียวกันนะคะ คือเรื่องอารมณ์ล้วนๆเลยค่ะ เรื่องอารมณ์นะ นี่คือสิ่งที่ต้องระวัง ถ้าเกิดว่าคุณทำอะไรด้วยอารมณ์ในช่วงนี้ ไม่ว่าจะในแง่ไหนมิติไหนเรื่องใดก็ตามแต่ไม่เป็นผลดีต่อคุณทั้งสิ้นค่ะ ทีเนี้ยถ้าพูดถึงด้วยเรื่องของบ้านช่องห้องหับแล้วก็ต้องบอกว่า คุณอาจจะแบบว่า สวดมนต์ไหว้พระ หรือว่าปฏิบัติธรรมอยู่ที่บ้านของตัวเองค่อนข้างที่จะบ่อย ณ ตอนนี้บอกเลยนะคะว่าพลังงานที่ดี พลังงานแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยค่ะ คอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่นะคะ เพราะนั้นแล้วก็ทำดีแล้วทำต่อไปนะคะ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือถ้า ถามว่าจะได้โชคได้ลาภไหม ถ้าเป็นเรื่องของการเงินแล้วตอนนี้บอกเลยว่าอย่าเพิ่งเสี่ยงดีกว่า แต่ว่าคุณมีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากที่อยู่อาศัยของตัวเอง อันเนี้ยมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องถูกหวยรวยเบอร์แต่เพียงอย่างเดียว แต่คุณอาจจะแบบได้ในเรื่องของแบบสิ่งสำคัญและสิ่งจำเป็นบางอย่างที่มันควรจะ ที่มันได้เข้ามาแบบบังเอิญก็แล้วกันนะคะ สำหรับบางคนแล้วเนี่ยอาจจะแบบว่า อาจจะได้บ้านแบบ งงๆ คือแบบอ้าว คิดว่ากู้ไม่ผ่าน แต่สุดท้ายแล้วก็คือผ่าน ซึ่งในการผ่านในครั้งนี้เนี่ยค่ะ แน่นอนว่ามันดีในขั้นต้นสำหรับคนที่อยากมีบ้านเป็นของตัวเอง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะ มันก็จะส่งผลต่อเรือนการเงิน แล้วก็การบริหารจัดการในเรื่องของการเงินของคุณมากพอสมควร เพราะฉะนั้นแล้ว manage ให้ดีนะคะ ในเรื่องของการเงิน ในส่วนของ เรื่องของเหล่าบริวารทั้งหลายนะคะ ต้องบอกเลยว่าคุณณตอนนี้ คุณพึ่งพาใครไม่ได้ก็แล้วกันในเรื่องของบริวารที่อยู่ใต้อานัตของคุณนะคะ มันเหมือนกับว่าคุณคิดเองทำเองคนเดียว อันนี้เป็นส่วนหนึ่ง เพราะว่ามันคิดไม่ตรงกันหลายอย่าง พอมันคิดไม่ตรงกันหลายอย่างเสร็จปุ๊บ คุณก็เลยแบบว่าไม่บอกใคร ไม่บอกบริวาร ไม่บอกให้ใครช่วยเหลือ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็เลยไม่แปลกที่จะไม่มีใครช่วยคุณ เพราะเขาไม่เข้าใจแนวความคิดของคุณ เพราะเขาไม่เข้าใจในเรื่องของทัศนคติและตรรกะต่างๆของคุณ เพราะมันขาดการในเรื่องของการพูดการอธิบาย เวลาคุณพูดอาจจะพูดไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำไป พูดแบบสับสน ลุกลี้ลุกลนไป มันเลยทำให้แบบคนฟังรู้สึกไม่มั่นใจ มันเลยทำให้แบบว่าคนฟังรู้สึกว่า มันใช่เหรอ มันได้เหรอ อะไรแบบนี้นะคะ รู้สึกไม่มั่นใจในตัวของคุณนะคะ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ ถ้า ยังไงเสียเนี่ยนะคะ สำหรับบางคนนะ อาจจะต้องแบบว่าได้มีความไปเกี่ยวข้องนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคดีความ การขึ้นลงขึ้นศาลต่างๆนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าทำใจไว้สักนิดนึงนะคะ เพราะว่าไอ้สิ่งที่คุณเตรียมไปอ่ะ มันไม่เพียงพอต่อการที่จะเอาไปสู้คดีกับใครเขา มันทำให้คุณเนี่ยค่ะจะต้องแบบ พ่ายแพ้ กับความไม่พอในเรื่องของการยื่นสำนวนหรือว่ายื่นแบบหลักฐานอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเอาจริงๆนะ คุณรู้ทั้งรู้ว่ามันไม่พอ แต่ก็ยอมไปสู้กันที่ชั้นศาล สุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะ ได้มีการตัดสินอะไรมาก็ตามแต่แล้วเนี่ยค่ะ คือมันก็เป็นไปตามผลนั้นๆจริงๆ เขาก็อ้างอิงตามจากหลักฐาน เพราะฉะนั้นแล้วคุณอย่าโวยวาย อย่าฟูมฟายไปนะคะ ในครั้งนี้แพ้ ในครั้งหน้าคุณอาจจะต้องแบบว่าได้มีการยื่นต่อ เพราะว่าในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมยังไม่สิ้นสุด ยังไม่อาจจบได้ภายในช่วงเดือนนี้หรือว่าครั้งนี้ค่ะ อาจจะต้องมีแบบต่อไปอีกเพิ่มเติมอีกเรื่อยๆนะคะ ก็คือแบบไม่รู้ละว่าคุณแบบอยู่ในขั้นตอนกระบวนการไหน แต่ว่ามันไม่ได้จบแค่ในครั้งนี้ค่ะ ทีนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าบางคนแบบ เอ้ยแม่หมอขั้นสุดแล้วล่ะ สูงสุดแล้วอะไรเงี้ย อุทธรณ์แล้วนู่นนี่นะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าก็ต้องทำใจนะคะ ว่าคุณจะไม่ได้ชนะนะ ผลที่ออกมาคือคุณแพ้แล้วคุณจะต้องเป็นฝ่ายชดใช้ค่าเสียหายหรืออะไรก็ตามแต่ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะแบบว่าทำให้คุณ เครียดมากพอสมควร เพราะว่า ไพ่ที่เสียๆเนี่ยค่ะ อยู่ในตำแหน่งของแบบ ภัยพิบัติทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ให้ระวังเสียทรัพย์นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของแบบนี่แหละค่ะ ของบ้านหรือว่าของคดีความอะไรก็ตามแต่ที่คุณแบบมีอยู่ณตอนนี้นะคะ เอาล่ะทีนี้ โอ๊ย ฟังมาแบบ ชาวราศีเมษบอกปิดแล้ว ไม่ฟังต่อแล้ว รู้สึกตอแตเหลือเกิน <laughs> มีแต่เรื่องที่แบบว่า โอ๊ย ฟังแล้วห่อเหี่ยวจิตใจอะไรแบบนี้เนาะ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะคะ ก็อ่านตามหน้าไพ่จริงๆนะคะ คืออันเนี้ยเราดูดวงเพื่อที่จะได้แบบว่ารู้ล่วงหน้า แบบเราก็จะได้เตรียมตัวถูก จะได้แบบระแวดระวังเอาไว้ ไม่ได้แบบว่าปล่อยให้มันแบบเกิดขึ้นแบบเลยตามเลย อันนี้คือสิ่งที่เราแบบ สิ่งที่ดีของการแบบได้ล่วงรู้อะไรบางอย่างล่วงหน้าก็แล้วกันนะคะก็อย่างที่บอกไปว่าอ้างอิงไว้เป็นบางส่วนของชีวิตนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเอ้ยมันได้มันใช่มันตรงอะไรอย่างเงี้ยคุณก็แค่ต้องเตรียมมือตั้งรับเอาไว้อย่าได้ประมาทเท่านั้นเองค่ะ ใดๆก็ตามแต่นะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาในรูปแบบไหนบอกเลยนะคะว่าคุณจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ค่ะเพราะนั้นแล้วเนี่ยคุณอย่าดำเนินการอะไรเพียงลำพังอย่างที่บอกไปเนาะซึ่ง ถึงแม้ว่ามันแลดูจะแบบ เต็มไปด้วยปัญหาจังเลยงู้นงี้งั้นแต่ใดๆเสียเนี่ยนะคะในเรื่องของ ลาภยศหรือว่าความสำเร็จต่างๆอะไรพวกนี้เนี่ยค่ะคือมันก็ยังพอที่จะทำให้คุณนั้นเนี่ยสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ไปได้เรื่อยๆคือมันเป็นเรื่องของการที่แบบว่า มันยังพอกินพอมีพอใช้อยู่อะไรแบบนี้ค่ะเพียงแต่แค่ว่ามันอาจจะลดทอนลงไปครึ่งหนึ่งจากที่คุณเคยมีมันเลยทำให้คุณรู้สึกหัวเสียรู้สึกแบบไม่ชินน่ะกับสถานการณ์แบบเนี้ย มันควรที่จะต้องได้มากกว่านี้สิงู้นงี้งั้นอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะมันก็เลยทำให้คุณแบบร้อนรุ่มกระวนกระวายเพราะนั้นแล้วคุณมีความร้อนรุ่นกระวนกระวายอยู่นะตรงนี้เนี่ยคือคุณอย่าปล่อยให้ไฟมันเผาใจเลยค่ะคุณทำใจให้สงบแล้วมีสติในเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วมันจะทำให้คุณคิดออกว่าถ้าคุณเดือดร้อนในเรื่องของการงานในเรื่องของคดีความอะไรก็ตามแต่คุณ สามารถที่จะไปขอความช่วยเหลือจากใครได้บ้างคุณจะคิดออกเลยค่ะอย่างน้อยๆมีคนช่วยคุณ 4-5 คนแล้วก็เป็นคนที่ทรงคุณวุฒิแล้วมีความรู้ทางด้านนี้ทางนั้นที่จะนำพาให้คุณนั้นเนี่ยไปประสบความสำเร็จเพียงแต่แค่ตัวคุณน่ะอย่าเอาแต่ นอนหลับทับสิทธิ์อย่าเอาแต่มัวแบบว่านั่งเฉยๆคิดแต่ไม่ทำอย่าเป็นแบบนั้นเพราะใดๆก็ตามแต่นะคะทุกอย่างมันคงที่จะยังต้องดำเนินไปตามเนี่ยค่ะตามแบบว่า energy ของตัวคุณเองถ้าเกิดว่าคุณมัวแต่แบบต๊อแตแม่หมอไม่อยากทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเบื่อแล้วกับปัญหาที่เจอขึ้นที่แบบที่เจอมาอะไรอย่างเงี้ยมันหนักขึ้นทุกวันทุกวันเลยถ้าเกิดว่าคุณเป็นอย่างนั้นคุณก็จะแบบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในเรื่องของดวงชะตาหรือว่าของชีวิตของคุณคุณก็ได้แต่แค่นั่งรอวาสนาต่อไป ซึ่งไม่รู้ด้วยว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าความแบบ ความแบบดิ่งดาวตรงนี้มันจะไปจบที่ตรงไหนถ้าคุณไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างแล้วก็มันก็จะอาจจะเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆก็ได้แต่ในขณะเดียวกันในเมื่อคุณรู้แล้วว่าเฮ้ยมันมีคนรอช่วยคุณอยู่เหมือนกันนะคุณไม่ได้แบบว่าเดินทางเส้นนี้แต่เพียงลำพังอะยังมีคนที่คอยแบบว่าให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณอยู่คุณลุกขึ้นมาค่ะคุณคิดอะไรไว้นะคะสิ่งที่เป็นอยู่ในหัวตรงนั้นเนี่ยดึงออกมานะคะแล้วก็ลองไปปรึกษาผู้รู้อย่างที่บอกนะคะแล้วคุณจะได้แบบไอเดียแบบดีๆเลิศๆกลับมานะคะแล้วทำให้คุณนั้นเนี่ยแบบเดินทางไปในทางที่มันที่ถูกที่ควรมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็สามารถที่จะแบบว่า ดับไฟในใจตนเองได้ เข้าใจในเรื่องของการใช้ชีวิต ได้ดีมากยิ่งขึ้นว่าต่อให้มีปัญหาอะไรก็ตามแต่หัวร้อนไปอ่ะมันก็ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้น โวยวายตะโกนใส่ใครไปไม่ได้มี แบบไม่ได้ทำให้มีอะไรดีขึ้นมีแต่ทำให้ทุกอย่างแย่ลงแย่ลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องนี้ค่ะความสัมพันธ์การงานอะไรต่างๆคุณเสียครั้งนี้เท่ากับคุณเสียตลอดไปแต่ถ้าคุณพยุงมันได้ในครั้งนี้เท่ากับว่าคุณยังสามารถรักษาคนที่สำคัญที่อยู่เคียงข้างคุณต่อไปได้ นะคะอันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดสักนิดหนึ่งส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะอันนี้คุณจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของช่องท้อง มีโอกาสที่จะ ได้ ให้ระมัดระวังกันแล้วกันนะคะระมัดระวังสุขภาพในช่องท้องนะคะระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการผ่าตัดในช่องท้องแบบกระทันหันนะคะที่แบบว่า ไม่ทันได้ตั้งตัวอะไรต่างๆนะคะแล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุเพศภัยต่างๆอันนี้ก็คือแบบว่าขับรถขับลาไปที่ไหนก็ตามแต่หรือแม้แต่กระทั่งแบบว่าการใช้อุปกรณ์ในครัวนะคะระวังแบบไฟร้อนไฟลวกต่างๆนะคะหรือแม้แต่กระทั่งแบบว่าโดนมีดบาดหรืออะไรแบบนี้นะคะให้ระมัดระวังเอาไว้ให้ดีก็แล้วกันนะคะอย่างที่บอกไปเดือนนี้คุณต้องใช้สติกับทุกๆเรื่องจริงๆนะคะสำหรับคนโสดนะคะที่ยังไม่มีคู่ครองแล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะคะต้องบอกเลยว่ามันยังอยู่ในสถานะโสดอยู่แต่ถามว่ามันมีคนเข้ามาไหมมันมีคนเข้ามาค่ะอย่างน้อยๆ2คนขึ้นไปเพราะว่าณตอนนี้คุณอยู่ในสถานะที่แบบว่าจำเป็นที่จะต้องเลือกกำลังเลือกกำลังชั่งน้ำหนักกำลังตัดสินใจว่าจะคบใครดีระหว่างนาย A กับนาย B หรือว่านาง A นางสาว A หรือว่านางสาว B เป็นต้นนะคะคือแบบมัน <tsk> แบบคนนี้ก็ดีคนนั้นก็ได้อะไรแบบนี้คือแบบต่างคนต่างมีข้อดีข้อเสียในแต่ละอย่างแตกต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นแล้วมันอยู่ในสภาวะของการเลือกที่จะแบบว่าแบบเอาใครดีแต่อยากจะบอกเลยนะคะว่าในตอนนี้เลือกไปทั้งสองคนนะก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นนะคะทั้งสองคนมีเรื่องลับๆอย่างที่แบบว่ายังไม่มีการแบบเปิดเผยออกมาให้คุณได้รู้แล้วคุณยังไม่ได้ล่วงรู้ความลับนั้นด้วยดังนั้นแล้วเนี่ยมีโอกาสหรือว่ามีเกณฑ์สูงมากว่าคุณจะผิดหวังกับความรักในครั้งนี้นะคะต่อให้เลือกใครก็ตามแต่ดังนั้นแล้วเนี่ยอยู่เป็นโสดสวยๆหรือว่าหล่อๆนั่งชิลๆไปก่อนดีกว่าเนาะอะไรอย่างเงี้ยอีกอย่างนึงเลยนะคะสำหรับบางคนนะคะคือแบบมีคนเข้ามาให้เลือกแต่ เป็น perfectionist คือแบบว่าคลั่งไคล้ความสมบูรณ์แบบคนที่เข้ามาหาจะต้องหน้าตาดีจะต้องแบบมีโปรไฟล์การศึกษาที่ดีจะต้องมีแบบฐานะในสังคมที่สูงคุณ ดูคือแบบว่ามันอาจจะแบบว่า มันเกินเบอร์ไปสักนิดนึงนะคะแต่ถามว่าอ้าวก็เป็นการแบบคัดคนเข้ามาในชีวิตมันทุกอย่างมันไม่ได้การันตีว่าการคบคนที่แบบโปรไฟล์โลดหรูแบบนั้นจะทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขเพราะอย่างที่บอกค่ะเขาอาจจะมีบางเรื่องบางอย่างที่ไม่ได้บอกคุณอยู่ก็ได้แล้วพอมารู้ที่หลังปุ๊บมันทำอะไรต่อไม่ได้แล้ว <coughs> อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอาที่แบบว่า ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆศึกษาดูใจกันไปดีกว่าเนาะ อย่าเพิ่งตั้งป้อม อย่าเพิ่งตั้งเงื่อนไข ที่มันแบบว่าสูงจนเกินไป อย่าเพิ่งที่จะแบบว่าแบบ อุ๊ย คนนี้หน้าตาไม่ดีฉันไม่เอาตัดทิ้งไปอะไรเงี้ย อุ๊ย คนนี้แบบว่าการเงินไม่ดีตัดทิ้งไปอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือแบบค่อยๆดูกันไป เพราะว่าในดีมีเสียในเสียมีดีนะคะ ก็ต้องแบบตัดสินใจให้รอบคอบสักนิดหนึ่งเนาะ สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าในเรื่องของความรักเนี่ยค่ะ คือ ถ้าเกิดว่า เนื่องจากว่าคุณ เขาเรียกว่าไงล่ะ คือแบบคุณมีความคิดที่มันแบบมันล้ำเกินไปซะจนแบบว่าคู่ครองอะไม่เข้าใจคุณ เพราะว่าใน 12 ใบตรงนี้เนี่ยนะคะ ไพ่ที่บ่งบอกเกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่แบบว่าเป็นคนที่มีความคิดล้ำ หน้าทันสมัย คิดไม่เหมือนใคร ตรรกะแบบ อาจจะแบบบางคนอาจจะบอกเลยว่าคุณตรรกะเพี้ยนหรือเปล่าอะไรแบบนี้เป็นต้น แต่คือแบบใดๆก็ตามแต่คือคุณอาจจะแบบว่าคิดก้าวหน้ามีหัวก้าวหน้าที่มากจนเกินไปจนทำให้แม้แต่กระทั่งแบบว่าคู่ครองคนรักของคุณอะไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณคิด มันก็เลยทำให้แบบว่า มันมีความเห็นที่ไม่ตรงกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของสิทธิความเท่าเทียมคุณเรียกร้องมากจนเกินเบอร์ มันเลยทำให้แบบเอาสรุปแล้วจะเอายังไง พอบอกว่า ผู้หญิงเท่าเทียมกับผู้ชายนะ แต่พอแบบว่าขึ้นรถสาธารณะ พอเห็นผู้หญิงยืนแล้วผู้ชายไม่ลุกให้ผู้หญิงนั่ง ผู้หญิงด่าผู้ชาย อย่างนี้เป็นต้น ถ้าเป็นอย่างนั้นคือความไม่เท่าเทียมเหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณจะคิดให้ได้แบบนั้น คือคุณจะต้องแบบว่าเอาให้มันแบบแต่พอดี แบบอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าจะเรียกร้องก็คือแบบเรียกร้องแต่พองาม ความเท่าเทียมกันในตรงนี้อาจจะเป็นในเรื่องของแบบการเงิน การหาเงิน การหาทอง หรือว่าการช่วยกันทำงานบ้านอะไรแบบเนี้ย มันโอเค มันเข้าใจได้ในส่วนตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าจะไปแบบเรียกร้องเอาทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องเท่าเทียมกัน คุณต้องรับให้ได้ด้วยนะ ว่าในตอนที่สภาพเพศของคุณมันไม่สามารถที่จะรองรับทำอะไรได้เหมือนอย่างที่ผู้ชายทำ มันจะทำให้คุณลำบากนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเอาแต่พอดีนะคะ ความรักก็คือแบบว่าให้มันแบบมีความอ่อนหวานอ่อนโยนโรแมนติกเป็นอะไรประมาณนี้ แต่มันเป็นเรื่องยากสำหรับคนที่มีคู่ครองในช่วงนี้นะคะ มันเลยทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันค่ะ จนกระทั่งแบบว่านำพาไปสู่ซึ่งการทะเลาะเบาะแว้ง ดังนั้นแล้วเนี่ยเติมใจให้กันหน่อย เติมแบบเอาความใจใส่เข้ามานิดนึง เธอกินข้าวแล้วหรือยัง เธอแบบอาบน้ำแล้วหรือยัง เป็นไงบ้างวันนี้นู่นเนี่ย สอบถามสารทุกข์สุขดิบกันได้ แต่ณตอนนี้คือมันเป็นฟีลลิ่งแบบประมาณว่าต่างคนต่างอยู่อะ มันไม่มีความเป็นครอบครัว มันแทบจะไม่มีความรักอยู่ในนั้นแล้ว เพราะนั้นแล้วก็คือแบบว่าลองเปลี่ยนดูใหม่นะคะ ทุกอย่างมันเปลี่ยนได้จริงๆนะคะ เพราะนั้นเราก็ลองดูกันแล้วกันนะ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือถ้าพูดถึงด้วยเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆทั้งหลายนะคะก็คือ เดือนนี้มันหนักหนาสาหัสอย่างที่ว่าจริงๆนั่นแหละเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครก็ตามแต่นะคะที่เป็นสายพญานาคใครก็ตามแต่ที่เป็นสายพ่อปู่ฤาษีใครก็ตามแต่นะคะที่เป็นสายท่านพญายมราชใครก็ตามแต่นะคะที่เป็นสายพระราหูเยอะมากนะ <laughs> เยอะมากเลยจริงๆนะคะแล้วก็บางคนนะคะก็คือแบบว่าเป็นสายขององค์พญาครุฑด้วยเช่นเดียวกันคือแบบมาในแถบนี้นะคะก็คือต้องบอกเลยว่าเดือนนี้เนี่ยนะคะสิ่งที่จะช่วยนำพาให้คุณนั้นเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะนั่นคือผลบุญเท่านั้นเลยค่ะคุณไปทำบุญเถอะทำจิตให้สบาย เดือนนี้คุณจะต้องแบบว่าทำยังไงก็ได้ถ้ารู้สึกโมโห รู้สึกโกรธคุณจะต้องดับไฟตรงนี้ให้ได้ด้วยการแบบว่าปฏิบัติภาวนานะคะสวดมนต์ไปนั่งสมาธิไปทำบุญสุนทานไปใส่บาตรตอนเช้าหรือจะแบบโอนไปร่วมแบบโอนปัจจัยแบบว่าไปร่วมสร้างพระสร้างวัดที่ไหนก็ตามแต่คุณทำไปเลยค่ะในเดือนนี้ทำให้ได้ในทุกๆวันนะคะแล้วก็เสร็จปุ๊บเนี่ยค่ะ ให้เหล่า ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ได้เอื้อนเอ่ยไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยค่ะให้ท่านมาร่วมอนุโมทนาบุญกับเราแล้วก็ขอให้ท่านเนี่ยช่วยเราให้ผ่านพ้นเดือนนี้ไปได้ด้วยอย่างการแบบมีสติมีปัญญาแล้วก็ให้มันราบรื่นที่สุดเท่าที่จะทำได้อย่าถ้าเกิดว่าจะติดขัดอย่าให้มีความติดขัดเลยก็แล้วกันแต่ถ้าเกิดว่าถ้ามันจะต้องมีการติดขัดเกิดขึ้นแล้วก็ขอให้มันมีแค่แบบไม่ต้องเยอะ อะไรอย่างนี้เป็นต้นให้เราแบบได้ใช้สติกลั่นกรองได้หายใจหายคอบ้างอะไรแบบนี้นะคะซึ่งเอาจริงๆนะคะต้องบอกเลยว่าเหล่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาทั้งหลายเนี่ยค่ะเขาอะพร้อมใจที่จะช่วยเหลือคุณอยู่แล้วเขาอะอยู่ในบริเวณบ้านของคุณเขาอะพร้อมที่จะแบบว่าช่วยสนับสนุน support คุณดลบันดาลให้คุณในบางเรื่องซึ่งอันเนี้ยมันจะต้องแบบว่าเขาจะทำให้เราได้นั้นก็ต่อเมื่อคุณต้องอารมณ์ดีก่อนคุณจะต้องไม่มีแบบโมหะโทสะความโกรธความโมโหความแบบอะไรอย่างเงี้ยคุณจะต้องทำจิตใจให้มันแบบว่าผ่องแผ้วแจ่มใส แบบนิ่งให้ได้ที่สุดเท่าที่จะทำได้คุณกับท่านถึงจะ connect กันได้จะลิงก์กันได้จะเชื่อมโยงกันได้แล้วจะนำพาให้คุณนั้นเนี่ยรอดแบบรอดพ้นจากเดือนนี้ไปได้อย่างแบบ หวุดหวิด <laughs> แบบไอ้ที่จะแบบต้องเจออะไรหนักๆก็จะกลายเป็นเบานะคะจากเบาก็อาจจะแบบไม่ต้องเจอเลยก็ได้นะคะเป็นต้นเพราะฉะนั้นแล้วก็ขอให้คนที่เลือกไม่ใช่เลือกขอไปทำ pick a card จนติดนะคะก็ขอให้แบบว่าชาวราศีเมษนะคะในเดือนนี้นะคะประสบพบเจอแต่ความแบบสุขสงบร่มเย็นก็แล้วกันนะคะเอาละค่ะก่อนจากลากันไปนะคะใครก็ตามแต่นะคะที่สนใจ ดูดวงส่วนตัว หรือแม้แต่กระทั่งแบบว่าสนใจในเรื่องของแบบเนี่ยค่ะ ข้อมือหิน แบบมงคลต่างๆนะคะ ที่จะช่วยเสริมดวงอะไรพวกนี้ คุณสามารถที่จะแบบว่าแอดไลน์มาถามแม่หมอได้ตามที่ทุกคนเห็นอยู่ที่หน้าจอณตอนนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ก่อนจากลากันไปนะคะสำคัญมากๆ กดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์ถ้าคุณชอบคลิปนี้ กดแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นสะพานบุญร่วมกันนะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้ค่ะ ว่าแบบพูดคุยกันได้ แม่หมออาจจะไม่ได้เข้าไปตอบ แต่ว่าแม่หมออ่านทุกคอมเมนต์เลยจริงๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่แบบว่าคอมเมนต์กันเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแม่หมออ่านแล้วก็แบบรู้สึกมีกำลังใจในการที่จะทำคลิปต่อๆไปให้ทุกๆคนได้มาดูกัน ได้มาพูดคุยกันกับแม่หมอนะคะวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ